Jingle bell jingle bell jingle all the way ใช่
จริง จริง เรายังเหลือเวลาหนึ่งเดือนที่เราจะได้อยู่ด้วยกันที่เราเกิดและโตในตู้เย็นอะเราไม่รู้จักคำว่าหนาว
เริ่มแล้ว
หนาว
แม่บอกว่าให้ตังค์ด้วยจนแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my vlog นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่แคนาดาครีมปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว ปิดเทอมแบบที่ไม่มีคอร์สเรียนแล้วเหลือแค่รอสอบ final ตอน ประมาณกลางๆเดือนมกรากลางเดือนหน้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฉลิมฉลองคริสต์มาสใช่ไหมทุกคน โดยวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยมันก็มีความพิเศษของมันด้วย มันจะมีหวยอันหนึ่งของสเปนชื่อว่าเอลกอร์โด ซึ่งมันจะมีรางวัลใหญ่พิเศษในช่วงนี้และจะประกาศรางวัลวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ได้จะชอบความเสี่ยงเท่าไหร่ เราก็เลยซื้อมาแค่หนึ่งใบ <laughs> มันเป็นหนึ่งในความฝันของครีมที่ครีมจะมาลุ้นหวยกอร์โดที่สเปน เพราะว่าเคยอ่านตอนเรียนสเปนแรกๆอาจารย์เอาชีตมาให้อ่านกับคริสต์มาสแล้วแบบเฮ้ย ถ้าผมได้เป็นหนึ่งในผู้ลุ้นของการที่จะถูกหวยทำไมผมจะไม่ เมื่อกี้ตอนเช้าครีมเช็คมันก็ยังไม่ออกทุกคนมันออกตอนน่าจะตอนเย็นๆครีมยังไม่ดูนะคะ จะรอกดดูพร้อมทุกคนท้ายคลิป แล้วก็วันนี้ครีมจะไปกินข้าวนัดเพื่อนไว้ที่ร้านป้าป้าเอลวีล่าเออเป็นร้านที่รุ่นพี่ที่รู้จักแนะนำมาว่าร้านนี้ข้าวหมกไก่อร่อยแกต้องไปกินนะถ้าแกอยู่แคนาดาอร่อยจริงหรือเปล่า เราก็เลยจะลองไปกินร้านนั้นกัน ตัวย่อของผู้ให้ลายแทงของเรานะคะ ชื่อพี่ปั้นเป็นตัวย่อพาไปใช้ชีวิตหน้าหนาวที่แคนาดาที่ตอนนี้อากาศแคนาดาประมาณ สิบสอง องศาทุกคน แต่ว่ามัน feel like ก็คือเรารู้สึกจริงๆประมาณสิบห้า องศา ตอนนี้ครีมก็คือแต่งตัว อยู่ในห้องแบบ ชิลมาก มันเป็นหน้าหนาวที่ไม่หนาว เป็นแคนาดาเป็นเมืองที่หิมะมันไม่ตกในเมืองอยู่แล้ว ก็แต่พอไปตอนกลางคืนก็คงต้องแต่งตรงแต่งตัวให้มันอุ่นกว่านี้หน่อยไม่อยากโดนแช่แข็งเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านของเพื่อนนัดเจอเพื่อนที่บ้านไปเล่นกับน้องแมวเพื่อนฟิน
ฮัลโหล Hola เร็วมานี่เร็ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเลโอค่ะ
พิเศษ
ครับ
ชื่ออะไรคะทุกคนเตียง
ตาหลี่ฮะ
เออ มาทำอะไรที่นี่
มาเดินเล่นตลาดคริสต์มาส
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ตลาดคริสต์มาส
ใช่ใช่
มีไหน มีไหน
มีไอสเก็ตมีไอสเก็ต
มีไอซ์สเก็ตด้วย ซึ่งเราอยากเล่น แต่ไม่มีตังค์
หมายถึงว่าไม่มีเงินสด
ใช่ใช่
ก็ไม่มีตังค์ด้วยนะบัญชี
ใช่ใช่ก็กด Super Thanks ได้ ตอนนี้เลย
จริงยืนดูคนล้มไหมแล้วก็
<laughs> เลวคอนเทนต์ของเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
A few moments later.
เฮ้ย
ไม่มีใครล้มเลยอะตอนเนี้ย
เออ ไม่เก่งเกินไปนะทีนี้ก็ไม่ล้มเหมือนกันแหละแต่ว่าอยากให้คนอื่นล้มอะ
เออแกล้งเพื่อนด้วย
<laughs> ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
พอใจแล้วคำคำ
คุ้มค่าเน็ตคุ้มค่าเน็ตอ่าลบแล้วลบแล้วลบเดี๋ยวลบแล้ว
<laughs> แย่ภาพลักษณ์แกเป็นคนยังไงอะ สบายใจแล้วเห็นคนอื่นล้ม
นี่ ถูก
เออ
มีความสุข
พวกเมืองที่แบบอยู่เมืองหนาวก็จริงแต่หิมะไม่ตกก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องมาเล่นไอซ์สเก็ต
ไม่จริงๆแล้วอ่ะ จะบอกว่าไอซ์สเก็ตที่เนี่ยใส่ขาสั้นเล่นได้ เพราะว่าบางวันอ่ะอากาศแบบสิบห้าองศาร้านก็เปิด
ใช่
ก็เคยเห็นแบบคนใส่ขาสั้นเล่นอ่ะ
ใช่ ซึ่งวันเนี้ยก็อากาศสิบห้าองศาในตอนกลางวันนะ
ใช่ร้านก็เปิดเหมือนกันแต่ตอนนี้แปด
เออ ตอนนี้แปดก็ไม่หนาวเท่าไหร่
เท่าไหร่ดูราคาดูราคา
เราเกิดและโตในตู้เย็นอะเราไม่รู้จักคำว่าหนาว
ไม่ เล่นได้คนเลย
มีเด็กอยากเล่นแล้วตอนเนี้ย
คือ ถ้ารอบแล้วแบบ อันเนี้ยให้แค่สองยูโรพอมันมันก็สนุกแล้วอะตอนแรกนี่ก็จะแบบใส่ลงมาจริงๆอะอันนี้อยากเล่นที่สุดเลยรู้ปะ
คืออะไร ฉันก็อยากเล่นม้าหมุนแก ฉันขับรถผ่านแล้วสวยมาก
มีมีงบให้ค่อนข้างน้อยสำหรับน้องหมุน
เธอเธอวางเท่าไหร่ ฉันวางสามโอเค
พี่เชื่อว่ามันเก็บห้าพันดูเวอร์อะ
ไปดูราคากันละ
ให้สาม
ให้สามใช่ไหม ถ้าสามจุดห้า
ไม่ให้
เลยเหรอไหนดูดิไหนดูดิ
คิดนี่นี่คิดว่าสี่แต่ว่านี่ให้แค่สาม
นี่วางสี่จุดห้าเดาเดาว่าสี่จุดห้า
สี่
โอ้เก่งมากแกโกงปะแกเคยมาเห็นก่อนปะ
ก็ให้สาม
ให้สามไม่สามก็ไม่ขึ้น
เหมือนจะไม่รับบัตรด้วย
จริงเหรอ
<laughs> Pequeños y mayores todos pueden subir
<laughs> เขียนไปด้วย
อันนี้อันนี้คือทำมาบอกเราปะ
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ขึ้นได้
เล็กหรือแก่ก็ขึ้นได้
เล็กหรือแก่ก็ขึ้นได้ หมายถึงอะไร
หน้า
หน้าหน้านี่
หน้าหน้าใหญ่
หน้าใหญ่ใช่แต่แต่เกินสามไม่จ่าย
หน้าแก่
เราใช้เงินอย่างมีเหตุผล
ใช่ปะเอาเอาเอาตอนไปกินข้าวกันดีกว่าอุ้ยมีเด็กหกมือมีเด็กหกมือ
เมื่อกี้เป็นแบบโซนของเล่น
ต่อไปจะเป็นโซนขายของ
กุ๊บกิ๊บ ใช่
ฟอร์หนึ่งของตลาดคริสต์มาสก็คือไวน์ร้อน
อ่าใช่
ไวน์บลูไวน์
ใช่
ใช่ใช่ไม่รู้มีไหมถ้ามีน่าจะอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าฝั่งนั้นน่าขาย
เออฉันเห็นเขาตั้งทัน เยอะอยู่นะ แล้วก็คนค่อนข้างเยอะตอน
ยาวๆหรือเปล่า อยากกินอยู่นะ
อยากกิน
เออตรงนี้ แต่เป็นนี้เป็นแบบของทำมือ
อ๋อนี่มันเป็นเฟเดเรอาเตซาเนีย
ใช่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 
มันไม่ใช่ร้านอาหาร
นี่มันก็ ก็เลยขายของใช้ผ้าบาติกทำมือ
ใช่ ผ้าบาติกเวอร์ อ่ะ
ถ้าแม่ถ้าแม่ถ้าแม่มาเที่ยวจะซื้อให้แม่
วิเป็นความผิดของแม่ที่ไม่มาเที่ยวแม่เลยอดได้
ถูก ซื้อให้แม่คือแม่จ่าย
อ๋อแม่จ่ายด้วย
ซื้อให้แม่จ่าย
ลูกที่ดี
ซื้อให้แม่แต่ว่าแม่จ่ายให้
เลือกให้แม่
ตอนนี้แม่ตอนนี้แม่ไม่ซื้อตังค์เลยไม่ใช่แม่ซื้อตังค์ แม่ไม่ให้ตังค์เลยแม่ไม่ให้ตังค์
อันนี้คือทวงตังค์ออกอากาศ
ถ้าสมมติตัดเสร็จแล้วออนแล้วแม่ไม่คืนตังค์ก็รบกวนแม่รบกวนให้ตังค์ด้วยจนแล้ว
เนี่ยทุกวันนี้เงินมันก็เฟ้อเนาะอยู่ยุโรปมา เออ เคยมาซื้ออาทิตย์ก่อนเท่าไหร่นะสี่จุดสี่
สี่จุดสอง
สี่จุดสองศูนย์ ตอนนี้ สี่จุดสี่ศูนย์
ประมาณ
ภายในหนึ่งอาทิตย์อะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะสองอาทิตย์ แต่ก็กินอยู่ดี ภาษาสเปนวันนี้ take away y llévatelo donde quieras ก็คือ take away แล้วก็เอาออกไปที่ไหนก็ได้ที่ใจมึงต้องการเลย จะไปไหนก็ไปง่ายๆ <laughs> Gracias. Vamos. อยู่ๆอากาศก็เย็นขึ้น
ไม่เรายังยาวมา มันก็มันไม่หนาวสิแปลก
<laughs> อยู่ในมือเลย <laughs> ข้างหลังเป็นไฟคริสต์มาสที่ศาลากลางสวยมาก สถานีสุดท้ายของเราวันนี้เราจะไปกินข้าวใช่ไหมคะ
กดตังค์ด้วย
กดตังค์ใช่ไปกดตังค์แล้วก็กินข้าว
ถ้าเราต้องกินข้าวก่อน ต้องกินข้าวมาผ่านก่อน
เออ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแล้วกัน
อ่ะมาเดี๋ยวไปเจอกัน
ว้าว
โอเค อันนี้ถึงร้านอาหารเกาหลีแล้ว
คือพูดพูดเกาหลี
เกาหลี
<laughs>
แน่ แน่
ชิกึมแต่แค่นี้
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนมาคุยด้วย
<laughs> ฉันชื่อร้านว่า
มิโซะ
มิโซะใช่ชื่อร้านมิโซะนะคะ ก็ เมื่อกี้มีคลิปที่ถ่ายข้างหน้า
เออ
insert ปึ้ง เดี๋ยวภาพมันไม่ต่อกัน เออ
นี่นี่ขึ้นดูแบบคลิปถ่ายได้มิโซะฟื้แต่จอรี่ยังเยอะก่อนนะ เรายกอาหารเท่ารับได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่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 เธอเป็นเธอเป็นเอลี่ฉันจะเป็น เอ้ยฉันจะเป็นเอลี่ละกันฉันฉันไม่อยากลองเยอะ
โอ้ย ไม่ต้องเป็นแล้วพี่ดีมไปแล้วกัน เรา
<laughs> พี่ดีมก็มีน้ำตาเหมือนกับทุกคน
ไม่ไม่ไม่
ทำไม
คำเย็นวันนี้
นี่
ทำไมทีวีมืดจัง
เออ
พี่ดรีมต้องมานั่งฟัง
ฟัง
ปล่อยน้องบางน้องอยากดูต
ตูน
ูน พี่ดรีมเอ
พี่ดีมเอ๋ยทีวีมีให้ใครดู
๋ยทีวีไม่ให้ใครดู อย่ามานั่งบังทีวีตูน
น้องอยากดูการ์ตูนจัง
แล้ว การ์ตูนจัง
โว
โว้ยตึงตึงพี่ดรีมบังตา
ย บังตา แม่จ๋า
แม่จ๋าพี่ดรีมบังหนู
พี่ดีมไม่มีแล้วลูกโถ
คนเจน พี่ แล้วลูกโอ้พี่ดรีมบังหน
พี่ดี มึงเราจะโดนลิขสิทธิ์ปะ
ู พี่ดรีมเอ๋ยทีวีไว้ให้ใครดูเออเขาพูดอะไร smoke smoke อะไรสักอย่างปะ
เขาบอกเราว่าอะไรอ่ะ เขา พูดอะไรอะ โรดโรดหรือแบบหรือเขาเขา
ไม่คือเขาคุยกับเราหรือเปล่าเราต้อง
ต้องการสื่อ เขาคุยกับเราเขามองหน้าฉันตอนนั้นหันไปเว้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หรือเขาชอบพี่ดีมวะ
ถึงแล้วนี่
ถึงแล้วเหรอ
อ๋อคือร้านนี้เหรอ ปิด ไม่มันคือ
ไหน นี่ร้านข้างๆร้านข้างๆร้านข้างๆนี่อันนี้ ร้านเล็กมาก
เอาไงจะ
อยากกินไหมล่ะ
อยากกินแต่ว่าไม่มีที่นั่งให้เราอ่ะบางคนจะคน
ได้ พี่ป้านครีมมาแล้วนะร้านที่พี่ป้านบอก แต่ว่าไม่มีที่นั่ง
จะ จะรอจะรอเฉพาะเออร์เบโรโนเท่านั้น
ใช่พี่ป้านหนูขอโทษนะหนูรักพี่ป้านแต่ก็เราจบกันแค่นี้พี่ป้าน
จบไปแล้วอยู่ใจแล้วพอใจแล้ว
อย่ารีฟื้นเอาคนละท่อน
เออถึงจะใช้เรื่องอื่นใช้ชีวิตแบบส่วนตัว
ดีไหม
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันแค่รักรักเธอยังไง
ก็ไม่ต้องรับรู้สิ่งฉันแล้วเราเป็นยังไง
เราเรียนเหรอ ทิ้งไปก็เท่านั้น
แค่ความรักที่หล่นหาย
มันมีร้าน แค่ความมามีร้านชื่อมิโซะเคยกินอร่อยเปิดไปกินกันเลย
ได้ ได้ลูกแกเราเราแปลกมากเรามีร้องเพลงหน้าร้านเขา
แล้วก็ไม่เข้าด้วยนะแล้วก็ไม่ก็ร้านมันคือคืออยากกินคือเอาจริงแล้วตอนนั้นกินเลย
ใช่
ดูดูทรงน่าจะอร่อยด้วย
เราเรากลับมาเรากินกัน
ได้
เรายังเหลือเวลาหนึ่งเดือนที่เราจะได้อยู่ด้วยกันที่นี่ตาหลี เราเหลือเวลาแค่เดือนเดียวที่อยู่ด้วยกัน
ถ่ายปะ
ทำไมอะ
น้องพูดพูดตาพูดตาได้
เรายังเหลือเวลาหนึ่งเดือนที่เราจะได้อยู่ด้วยกันที่นี่
ก็อยู่
เขาเรียกเราเปล่า
เลยสองรอบเลย
เออ
เราลองเราลองเคาน์เตอร์มาเมื่อกี้เขาเรียกเราใช่ไหมเราลองเรียกเขาบ้าง
เออ
จิงกระเบลาจิงกระเบลาจิงกระออด้วย
จริงไหมจริงรู้ เลวจริงๆแต่ละคน
มันมืดอะ
มากเขามาเรามามืด
ใช่
เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายรูปตรงที่มันเป็นต้นคริสต์มาสใช่ปะแล้วตาหลีให้ฉันเข้าไปลองยืน แล้วพอฉันเข้าไปเข้าไปปุ๊บมันพูดไม่สวยแบบทันควันเลย คือ คือทำไมถึงพูดตรงขนาดนั้น ทำไมถึงพูดตรงขนาดนั้น
โอเค
Buenas. Hola. Sí. Gracias. มาเลย อุ่นขึ้นหน่อย อยู่ข้างนอกหนาวมากไอติมยังกินไม่หมดเลย ตอนนี้เมื่อกี้ก็สั่งลาบูกีกิน แล้วก็สั่งไก่ทอด สั่ง
สปาสปาเกตตี้ราโอเกะไก่ทอดหมดแล้ว
อันนี้คือให้แพนเค้กเป็นออเดิร์ฟปะ อยู่เขาเอามาให้อ่ะ
เออ
แต่ถ้าเรากินก็ไม่ผิดปะเขาเอามาให้เรา เราไม่รู้
เออคิดอยู่ว่าอันนี้หรือหรือว่าเราควรจะถามเขาว่าอันนี้คืออะไร หรือกินไป
ก็กินกินไปไหมแกมันก็แพนเค้กไหม
โอเคกินใช่ได้
นี่ทุกคน มันเป็นแพนเค้กอะแล้วก็แบบมีความน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อีแพนเค้กหรือเปล่า
อะไรนะ
อีแพนเค้ก
ฮีแพนเค้ก
ใคร
โตมากับอะไรบ้างอะอยากรู้
ใครคะ
ใครฆ่าอารยา
คุณพายุง
ไม่ได้ค่ะ แก จานใหญ่มาก เน้นจานใหญ่ ให้เยอะไหมไม่รู้แต่เน้นจานใหญ่ ดูดิอันนี้เป็นคนมือใหญ่นะ
ลองถามดูก็ได้ว่าแบบเออเราถามเขาไหมว่าไก่ทอดกำลังจะมาใช่ไหม
ได้แต่ฉันว่าเราพูดชัดนะเราพูดเราพูดรู้เรื่องนะ
เออ el pollo frito
ถามเขาถามเขา
แล้วบอกว่าเออ y falta
Y lo que faltamos eh pollo frito
หมดแล้วว่าก็มีแค่นั้นเออ
เออ
กูว่ากูพูดชัดนะเพราะว่าเขาแล้วเขาจะได้ยินเป็นอะไรแพนเค้กเหรอแพนเค้ก frito เหรอแปลกปะ
ไม่ไม่ไม่เขาฉันว่ามันคือออเดิร์ฟอร่อยแก
กินเลย
อร่อยอ่ะ ไม่เผ็ดด้วยนะ ไม่เผ็ดเลยแก จริงๆมันไม่เผ็ดขนาดนั้น
หวาน
อืมอร่อย
หมายถึงว่าน่าจะหวาน
เค็มนำ
เค็มนำนำนำไปไหน
เค็มนำ นำไปเลย เค็มแบบเผื่อกินกับข้าว แต่ถ้ากินกับข้าวปุ๊บ เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้ำซ้อนทันที
อันนี้เขาเรามาแล้ว Gracias.
อี
Y falta un pollo frito, ¿no? Sí, ahora mismo.
อร่อยไหมคะ
อืมเค็มอ๋ออร่อยอร่อย
เขาเผื่อกินกับข้าว
คาร์โบเชิงซ้อนมากเลยนะ
<laughs> ก็รสชาติก็อร่อยทำถึง ถึงจนเลยไปนิดนึง เค็มแบบเผื่อกินกับน้ำกินกับข้าวกินกับโซจูให้แบบ มันเจือจางแต่ถือว่ารสชาติถูกต้องไม่ได้หวานนำเป็นร้านที่ไม่รู้จักคำว่าเล็ก
รู้จักรู้จักคำว่า small
รู้จัก small รู้จัก medium และรู้จัก
medium
grande อร่อยไหมคะ จะเค็มปะฉันว่ามันจะเค็มนิดนึง
กินกับเบียร์อร่อยเลย
<laughs> ขาดข้าวแก
กับเบียร์
ขาดเบียร์ ขาดข้าวขาดเบียร์
อันนี้กินกับเบียร์อร่อยเลย
อืม
เท่าไหร่สามสิบ
นี่สามสิบเอ็ด
ไม่แย่นะ
ใช่ แล้วก็ออเดอร์ฟรีนะคะ
อันนั้น
ก็มื้อใหญ่อะแก
แกรม
แกมประมาณ
มีเวลากินกลับไปกินที่บ้านได้อีกประมาณสอง
ใช่ กินได้อีก มื้อสองมื้อ เราเข้าสู่ช่วงที่มีสาระความรู้บ้าง
ตรงนี้ถ้าสมมติเราเดินไปทางขวาขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเป็นอาลัมบรา
อืม ใช่ อารัมบราคืออะไรคะพี่ซาอิ
อาลัมบรา Google เอานะ เป็น <laughs> เป็นปราสาทเป็นปราสาทใน
เออ
อาณาจักรอัลอันดาลุส
ใช่ เป็นปราสาทของราชวงศ์นานาซิส ซึ่ง
ตั้งอยู่บนภูกรอบ
เขา <laughs> แย่มาก
เย้ คือ
ซึ่งซึ่งซึ่ง ราชวงศ์นาซิสก็เป็นราชวงศ์หนึ่งที่เขาเป็นแขกชาวมัว
มาจาก Northern Africa มาจากแอฟริกาเหนือ
ใช่
เป็น เอ่อ เริ่มหนาว
หนาว
ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เคยปกครองอาณาจักรอันดาลุส ซึ่งปัจจุบันก็เลยเป็นที่มาของชื่ออันดาลูเซีย
ใช่
แคว้นอันดาลูเซียในสเปนนั่นเอง
ใช่แล้วก็ fun fact คำว่าอาลัมบรา มันมาจากภาษาอาหรับใช่ไหมคะ
อือฮึ
มันแปลว่าแบบก้อนอิฐที่เป็นสีแดง
อือฮึ
อืม
ซึ่งอาลัมบราไม่ได้เป็นสีแดง <laughs> สีแดงก็สีแดง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนสร้างมาตั้งแต่แบบปีหนึ่งพันสี่ร้อยแถวนั้นนะมันก็เลยแบบมีความที่จะแบบ
มันก็ยังแดงอยู่นะ แดงไหนก็ได้
แดงไหนแดงไว้ก่อน
มากลับมาที่ประวัติศาสตร์ต่อ ก็คือเอ่อกรานาดาเนี่ย เป็นเมืองหลวงแห่งสุดท้ายของอาณาจักรอัลอันดาลุสก่อนจะถูกชาวสเปนปัจจุบันทำกระบวนการเรคอนควิสตาคือเรคอนควิสก็คือเปลี่ยนศาสนาจากมุสลิมเป็นคริสต์ดังนั้นสเปนใต้หรืออันดาลูเซียเนี่ยที่เกริ่นมาก่อนหน้านี้จะมีสิ่งก่อสร้างหลายอย่างมากเลย
ใช่ ใช่
ที่รับอิทธิพลมาจากแขกมัวเช่นอาลัมบราเป็นต้น
อืม แล้วที่พูดไปทั้งหมด
ไม่จริง
ใช่ คือเงาะ
มันต้องไป fact check ก่อน
ทุกคน ใช่
อีกอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของอาลัมบราคืออาลัมบราเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากจากการถ่ายซีรีส์
ใช่ ที่คนเกาหลีอย่างเรา
<laughs> ชอบมาเที่ยว
เออเมาส์อีกนิดก็คือ ตัวปราสาทอารัมบาทุกคน นอกจากที่มันดังเพราะซีรีส์เกาหลีแล้วนั้นแล้วอะก่อนหน้านี้ที่มันเป็นที่รู้จักขึ้นมาแล้วก็ที่สเปนเขาทำได้ทำการทำนุบำรุงเพิ่มเติมหนาว
รีบรีบเล่าเร็ว
เออก็คือ ตอนประมาณสักแบบปีหนึ่งเจ็ดปีหนึ่งแปดไม่ชัวร์ปีแต่ว่า มันมีแบบมีการเขียนถึงในหนังสือเรื่องหนึ่งของนักเขียนชาวอเมริกา ก็เลยแบบเป็นที่รู้จักขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วย
เกินไกลนิดนึงสี่นาที แต่ว่า
โอเค
เรียนกลับได้ โอเค ก็ไปกดตังแล้ว ขอปิดคลิปวันนี้แค่นี้
ใช่
เจอกันใหม่
วันนี้ก็เช้า
ชาว adios ครับ
เช้าบ๊ายบายหนาวเหมือนกัน
ท้ายคลิปเราจะสุ่มว่าเราถูกหวยหรือเปล่าทุกคน คิมจะไม่พูดว่าคิมถูกหรือไม่ถูกนะ คิมจะแค่ถ่าย reaction <laughs> ตื่นเต้น เที่ยงคืนเจ็ดนาที เว็บขึ้นมาปิดปรับปรุงถึงตีหนึ่ง <laughs> ไม่มีใครได้รู้ด้วย ถูกหวยหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าเช้าเช้าเจอกันคลิปต่อไปเป็นเป็นคริสต์มาสที่มาดริด เออ จะเป็นยังไง รอติดตามคลิปนี้ ลงภายในวันก่อนวันที่ยี่สิบห้าชัวร์บ๊ายบาย เจอกัน